ต้องนี้เจ้าอ่าก็ต้องฝึกสติบ่อยๆคือคือจะอ่าคือเวลาจะเวลานี้อะไรมากระทบกต้องตั้งสติให้ดีก่อนเลยก็ค่อย่อยอู้อันนี้ถ้าถ้าถ้าพอตื่นอีลักษณะอัตตานะเจ้าเนาะอัตตาของเฮาเนาะเออมันบัดนั่มันมีสติมันบัดนันกว่ากว่ากว่านี้ไปแล้วเจ้าอ่ถือว่าเป็นโซดาบันได้อยู่นะเพราะว่า คือมาดล้วดาบานยังโกรธยังเอยังโกรธยังเครียดยังยังนี่อยู่นะแต่เอาหู้ตันเองอเอาหู้ตันก็ถือว่าได้เพราะโอ้ไปแล้วนี่นะออกไปแล้วค่ะทำพูดออกไปเลยมันตีบาตานมันโล่นด้วยก้นบาตานมันไปพุ่นเลยแต่เอาแต่เอาหูเอาหูได้ถือว่าได้ก็จะพยายามเก็าพอจะเรีนก็หนึ่งต้องฝึกสติจบริวารเพอาะเระกบป๊้อป มันแม่เดี๋ยวไปฟังเต้ามันแมละแมมันแมล้น้อยเดี๋ยวไปฟังเต้าใจใจสติก่อนเป็นอันนี้มันกำลังเกิดขึ้นนี่ใจมันเต็นตุบๆโอ้ยตอนนี้นรกนะนี่ผีนรกแล้วฮ้อนตุบๆแล้ก็ก่อยๆระงับค่อยๆให้มันจางโลกสักกรรมก่อนหัวล้านโกบอกว่าต้องมีฮิลิโอตปะพร้อมละอายหักโกดปุ๊บละอายทันทีเลย